ตอนที่ สี่สิบสอง ค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบ ชินหยุนหันมองรอบด้าน เมื่อยืนยันว่าไม่มีผู้ใดอยู่แถวนี้ เขาจึงนำตำราม้วนไผ่ สามสิบหก ผังวิญญาณออกมากาง ด้วยความมั่นใจระดับหนึ่ง เขาทำการเปรียบเทียบค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบกับผังวิญญาณและพบว่าพวกมันคล้ายกันยิ่ง ที่เราเห็นนี้เป็นส่วนหนึ่งของผังวิญญาณในตำรา เพราะแบบนั้นถึงรู้สึกคุ้นเคยชินหยุนลอบยินดีภายใน จากนั้นเขาจึงเดินไปมาทั่วชั้นนี้ขณะจดจำตำแหน่งการวางผังวิญญาณ จากนั้นเขาจึงนำเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งออกมาพร้อมวาดด้วยความรวดเร็ว ไม่ช้าภาพวาดนั้นก็ปรากฏขึ้นเป็นค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบ อย่างกระทันหัน คลื่นพลังรุนแรงเริ่มผันผวนขณะเขารู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณเก้าตะวันปริมาณมหาศาลกำลังทะลักเข้าไปในค่ายอาคม ค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบทำงานแล้ว ชินหยุนเร่งรีบนั่งลงขัดสมาธิกับพื้น เขาเริ่มใช้วิชาหยางสีดำเพื่อทำการดูดซับพลังเก้าตะวันสู่ร่างกาย หลังเลื่อนพลังสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้า เขาจำต้องทำการก่อควบแน่นพลังปราณอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาและทำให้กำลังภายในแข็งแกร่งขึ้น หยางฉีเย่ได้บอกกับเขาก่อนหน้านี้ว่าระหว่างอยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้า เขาจะต้องก่อร่างสร้างวิถีกระดูก วิถีหัวใจ และวิถีวิญญาณในร่างกายขึ้นมาก่อนเข้าถึงขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่หก ชินหยุนกำลังมองไปที่พลังธาตุสั่นไหวขณะคิดกับตนเอง เรามีพรสวรรค์เทียบเท่าเก้าตะวัน แต่เป็นเพราะมีพลังธาตุสองแห่ง เราจึงต้องยิ่งพยายามมากยิ่งกว่าผู้ที่มีหนึ่งแห่ง ทั้งหมดนี้จะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น สิบวันผ่านไปไวอย่างเหลือเชื่อ ภายในค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบชินหยุนกำลังทำการดูดซับพลังเก้าตะวันปริมาณมหาศาล สิ่งนี้ทัดเทียมได้กับการที่เขาดูดซับพลังเป็นระยะเวลาถึงสองปีเต็ม หลังค่ายอาคมเริ่มเลือนหาย ชินหยุนจึงเดินลงบันไดไป เขายังไม่ได้เลื่อนระดับพลัง ทว่าพลังธาตุทั้งสองนั้นเติบโตอย่างมาก ประเด็นหลักคือเขาใช้พลังภายในไปปริมาณมาก เพื่อผสานรวมกับกำลังภายใน ครั้งล่าสุดตอนเขาบาดเจ็บหนักเพราะชินเตอเหรินโจมตีเข้าใส่ตันเถียน พลังธาตุของเขารอดพ้นมาได้อย่างปลอดภัย ทั้งหมดก็เพราะพลังธาตุสั่นไหวช่วยคุ้มกันให้เขาเอาไว้ ดังนั้นการพัฒนากำลังภายในให้แข็งแกร่งขึ้นจึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่า ต่อไปเราต้องฝึกฝนสามมหาวิถีให้ได้ก่อนจึงสามารถเลื่อนพลังสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่หก แม้ตอนนี้เรายังไม่เลื่อนพลังเป็นระดับที่หก แต่หากต้องเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนระดับหก ต่อให้ไม่ชนะ เราก็ไม่มีทางแพ้ ชินหยุนเดินออกจากหอคอยน้ำแข็งขณะเลือกชำระกายในแดนหิมะและน้ำแข็งภายนอก เขาเปลี่ยนเป็นสวมใส่ชุดขาวและเริ่มไต่ลงจากยอดเขาเฮาหลิง หลังลงจากยอดเขาเฮาหลิงเรียบร้อยเขาจึงได้เห็นหยางฉีเย่กำลังเดินเชื่องช้าเข้าหาเขาจากระยะไกลออกไป นางวันนี้สวมใส่ชุดกระโปรงสีม่วง เป็นผลให้นางทั้งดูลึกลับและเย็นชา ทว่าก็ยังงดงามเช่นเคย ชินหยุนยิ้มกล่าว อาจารย์มาตรงเวลานัก หยางฉีเย่ยิ้มอ่อนให้ก็เจ้าเป็นนักเรียนคนเดียวที่ล้ำค่าของข้า แน่นอนว่าข้าต้องดูแลเจ้าเป็นอย่างดี นอกจากนี้ข้ายังเป็นกังวลเพราะปรมาจารย์เว่ยยังอยู่ในสถาบันยุทธเฮาหลิง นี่เขายังไม่จากไปอีก ไม่ใช่แค่อยู่รอจัดงานฉลองให้เว่ยเสวียนคุณที่ได้เป็นนักจารึกหรือ คงไม่ใช่ว่าจนกระทั่งวันนี้ยังไม่เริ่มงานอีกหรอกนะ ชินหยุนเพียงยิ้มขณะกล่าวถาม ก็แค่ทำยันต์ขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรนักหนา หยางฉีเย่ลอบเม้มริมฝีปาก ดังที่ว่าในสายตาของชินหยุนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ทว่ากับคนหมู่มาก ตราบเท่าที่สามารถวาดผังวิญญาณขึ้นได้ เรื่องนั้นก็คุ้มค่าต่อการจัดงานฉลองแล้ว นางกล่าว ปรมาจารย์เว่ยเชิญแขกมากหน้าหลายตา ดังนั้นเขาจึงอยู่ยงจนกระทั่งถึงตอนนี้ เขายังเชิญพวกเราด้วยเช่นกัน เจ้าคิดเห็นอย่างไร ชินหยุนยิ้มกล่าว หากมีอาหารและเครื่องดื่มฟรี เช่นนั้นทำไมข้าต้องปฏิเสธด้วยกันเล่า อย่างไรนี่ก็เป็นถึงปรมาจารย์เว่ยย่อมต้องนำเสนอของดี ทั้งอาหารและไวน์แก่แขกเหรื่ออย่างแน่นอน เขาไปฝึกฝนที่หอคอยน้ำแข็งมาถึงสิบวัน แม้กระนั้นก็ไม่คล้ายรู้สึกหิวหลังได้ดูดซับพลังวิญญาณปริมาณมหาศาลเข้าไป พวกมันเปรียบเสมือนอาหารอันโอชะแก่เขาด้วยตัวของพวกมันเองอยู่แล้ว หยางฉีเย่ยิ้มอ่อนเผยที่ใบหน้าขณะกล่าวคำ ตามนั้นงั้นก็ไปด้วยกันเลย ข้าได้ยินว่าพวกเขานำอาหารชั้นเลิศทั้งรสชาติและรูปลักษณ์มานำเสนอกันไม่น้อย เมื่อถึงเวลา พวกเราจะดื่มกันสักสองถ้วยและใช้ที่จัดงานเลี้ยงนั่นเป็นการฉลองที่เจ้าสร้างผังวิญญาณได้สำเร็จ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ